สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ตรงกับฉบับประจำวันที่สิบห้าธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ ให้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับว่า จับกระแสคลื่นใต้น้ำประชาธิปัตย์ก่อนลงสู้ศึกเลือกตั้ง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวในเชิงว่าถูกพาดพิงว่าอยู่ในกลุ่มเคลื่อนไหว ในการเปลี่ยนแปลงตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือว่ากลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อที่จะโค่นจุรินทร์ลงจากเก้าอี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ตกอยู่ในกระแสข่าวแบบนี้ทำให้ จิตภัทร ตันกฤษดากรสสบัญชีรายชื่อและก็เป็นรองเลขาธิการพรรคต้องออกมาแจงกับสื่อทันทีกรณีที่มีชื่อเป็นห้าคนในหกคนของรองเลขาธิการพรรคที่ไปร่วมก่อการเข้าชื่อ เพื่อกดดันให้จุรินทร์เนี่ย ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค จิตภัทรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าขอปฏิเสธว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเพราะว่าไม่ได้ร่วมเคลื่อนไหวดำเนินการใดในพรรคในลักษณะที่ถูกโยงชื่อและภาพข่าวตามที่ถูกกล่าวหา เพราะว่าตระหนักดีว่าในห้วงเวลาที่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งซึ่งทุกพรรคการเมืองจะต้องเตรียมความพร้อมทั้งในนโยบายในการรณรงค์หาเสียงและคัดสรรว่าที่ผู้สมัครสสในนามของพรรค เพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงจึงไม่ใช่เวลาที่จะมาสร้างข่าวหรือว่าสร้างความแตกแยก ด้วยการตอกลิ่มเพิ่มขึ้นในพรรคที่เปรียบเสมือนบ้านของพวกเรากันเอง แต่เป็นห่วงเวลาที่พรรคจะต้องเป็นเอกภาพและต้องการความสมัครสมานสามัคคีของสมาชิกพรรคทุกระดับเพื่อรวมพลังในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ จิตภัทรรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า มีจุดยืนที่มั่นคงและก็ชัดเจนมาโดยตลอดโดยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่คิดจะย้ายพรรคไปอยู่กับพรรคการเมืองอื่นยังขอทำงานให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ตามที่ได้รับมอบหมายจากเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคและเป็นผู้ใหญ่ภายในพรรค โดยจะขอทำหน้าที่ในความรับผิดชอบของตนอย่างเต็มที่และดีที่สุดและพร้อมที่จะร่วมสู้ศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ดังนั้นจึงขอเรียกร้อง ให้สมาชิกพรรคบางคนบางกลุ่มยุติพฤติกรรมการปล่อยข่าวที่ต้องการจะสร้างความแตกแยกหรือว่าใช้สถานการณ์นี้ในการสร้างเงื่อนไขหรือว่าเรียกร้องผลประโยชน์ส่วนตัวโดยสร้างความเสียหายให้เกิดกับพรรคของพวกเราทุกคน นี่แหละครับ เหตุที่เธอต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ มันเป็นเพราะว่ามีกระแสข่าวทางการเมืองในช่วงวันสองวันมานี้นะครับ เรื่องคลื่นใต้น้ำภายในประชาธิปัตย์นี่แหละครับว่ามีสสมีแกนนำพรรคมีอดีตสสกลุ่มหนึ่ง ต้องการจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคขึ้นมา โดยอ้างว่าต้องมีการปรับทัพประชาธิปัตย์สมัยก่อนทำศึกเลือกตั้งในปีหน้า ซึ่งกลุ่มที่มีแนวคิดดังกล่าวเนี่ยก็คือกลุ่มการเมืองที่ไม่ค่อยจะถูกกับกลุ่มของจุรินทร์ในปัจจุบันนี้นะครับ คีย์แมนหลักๆของกลุ่มนี้ ก็มีจุรินทร์มีเฉลิมชัยศรีอ่อนมีนิพนธ์บุญญามณีมีชินวรบุญเกียรติอย่างนี้เป็นต้น ส่วนกลุ่มที่มีแนวคิดเคลื่อนไหวให้มีความเปลี่ยนแปลงในตัวหัวหน้าพรรคเนี่ย คุณผู้ฟังที่รักครับบางกระแสข่าวเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ได้มีแนวคิด จะย้ายออกจากพรรคไปอยู่พรรคอื่นนะครับอย่างเช่นย้ายออกไปอยู่รวมไทยสร้างชาติอย่างนี้ยังไม่มีแนวคิด แต่คิดที่จะอยู่กับประชาธิปัตย์ต่อไปเพียงแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยรู้ดีครับ ว่าบทบาทในพรรคเนี่ย เริ่มลดลงไปเรื่อยๆอย่างเช่นถ้าหากว่าลงสมัครสสบัญชีรายชื่อก็อยู่นู่นแหละครับลำดับที่ไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ก็คือลำดับต่ำกว่าสิบห้าคนไปแล้วนั่นแหละครับมันจะมีความเสี่ยงสูงนะครับที่ว่าจะไม่ได้เข้าไปเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หลังการเลือกตั้ง ก็เลยเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมีการจัดทัพใหม่ในประชาธิปัตย์โดยพยายามจะสร้างกระแสว่าคะแนนนิยมของจุรินทร์จากการสำรวจของโพลหลายสำนักเนี่ย คะแนนยังเป็นรองรวมถึงคะแนนของพรรคในพื้นที่ ภาคต่างๆในพื้นที่จังหวัดต่างๆคะแนนของพรรคก็ยังเป็นรองพรรคคู่แข่งค่อนข้างมาก แบบนี้จะทำให้คนที่ลงสมัครสสเขตก็ต้องเหนื่อยนะครับมีโอกาสสอบตกสูง จึงพยายามที่จะอ้างเหตุว่าพรรคเนี่ยควรจะปรับทัพใหม่โดยด่วนก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ มันก็มีกระแสข่าวอีกกระแสหนึ่ง บอกว่าจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีแนวร่วมในพรรคประชาธิปัตย์เอาด้วยสักเท่าไหร่เพราะอะไรครับ เพราะเขาเห็นว่าควรจะให้โอกาสจุรินทร์เนี่ยในการนำทัพสู้ศึกเลือกตั้งไปก่อนถ้าหากว่าพรรคได้สส ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับอย่างเช่นได้สสหลังการเลือกตั้งไม่ถึงห้าสิบสองที่นั่งคือน้อยกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยยังไงยังไงถึงตอนนั้นเนี่ยจุรินทร์ก็ต้องแสดงสปิริต ลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วนะครับเพราะว่านั่นเป็นธรรมเนียมของพรรคประชาธิปัตย์ที่ปฏิบัติกันมาตลอดในช่วงหลังตั้งแต่ยุคบัญญัติบรรทัดฐาน มาถึงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งถึงตอนนั้นก็ค่อยปรับทัพใหม่สิครับ ค่อยเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็ยังได้ดีครับเพราะถ้าหากไปเคลื่อนไหวช่วงนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นผลดีกับพรรคในภาพรวมนะครับโดยเฉพาะจะเกิดภาพว่าประชาธิปัตย์เนี่ยขัดแย้งกันเองในพรรคอย่างหนักซึ่ง ไม่เป็นผลดีกับพรรค ในช่วงที่การเลือกตั้งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคก็ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีอะไรทั้งสิ้นแหละครับ แต่ต่อมาก็กลับมีข่าวออกมาสำทับอีกรอบหนึ่งว่าภายในพรรคเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นคือมีรองหัวหน้าพรรคหนึ่งคน และก็รองเลขาธิการพรรคอีกสองคนไปเดินสายครับ ขอให้กรรมการบริหารพรรคคนอื่นๆเนี่ยนะครับ ลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคโดยอ้างว่าต้องการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเป็นคนใหม่ เพราะเห็นว่าจากผลการสำรวจความนิยมของโพลต่างๆเนี่ยคะแนนของหัวหน้าพรรคคือจุรินทร์เนี่ย ได้รับคะแนนนิยมค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นๆประกอบกับการบริหารภายในพรรคของกลุ่มจุรินทร์กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเกินไป แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาในทำนองว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการนี้เนี่ยนะครับมีเป้าหมายที่จะรวบรวมเสียงให้ได้ครึ่งหนึ่งของคณะกรรมการบริหารพรรคที่มีอยู่ก็คือประมาณสิบเจ็ดเสียงนี่แหละครับจากทั้งหมดสามสิบสี่เสียงซึ่งถ้าหากว่าได้ตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ ก็เท่ากับเป็นการเปิดทางให้มีการเลือกคณะผู้บริหารของพรรคใหม่ยกชุดเลยนะครับ แต่เอาละครับก็มีกระแสข่าวว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยรู้ดีถ้าเกิดทำไม่สำเร็จจะต้องถูกเช็คบิลจากผู้บริหารพรรคด้วยการไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งสสในครั้งที่จะถึงนี้ เพียงแต่ว่าโต้โผคนสำคัญเนี่ยยังคงยืนยันนะครับที่จะสู้ต่อเดินหน้า ขออีกสองเสียงเท่านั้นเองแม้จะรู้ว่าการรวบรวมรายชื่อเนี่ย มันเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะผู้ใหญ่สั่งบล็อกกรรมการบริหารพรรคเอาไว้หมดแล้วนะครับ มีรายงานข่าวอย่างนี้ครับ รายงานข่าวเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่หกธันวาคม หนึ่งในผู้ร่วมก่อการครั้งนี้ซึ่งเป็นรองเลขาธิการพรรคคนหนึ่ง ได้ไปสารภาพผิดกับรองหัวหน้าพรรคอีกคนหนึ่งที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ โดยมีการเปิดเผยถึงแผนการทั้งหมดรวมไปถึงผู้ร่วมขบวนการว่าเดิมเนี่ยจะเป็นเพียงการรวบรวม ให้ได้เสียงสิบแปดเสียงเพื่อกดดันให้จุรินทร์ลาออกจากหัวหน้าพรรคด้วยตนเอง แล้วก็ให้หาเหตุผลอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดจุรินทร์ไม่ยอมก็จะเป็นต้องให้กรรมการบริหารพรรคทั้งสิบแปดคนเนี่ยเซ็นใบลาออกเพื่อให้เปิดประชุมใหญ่วิสามัญคัดเลือกผู้บริหารของพรรคชุดใหม่ โต้โผใหญ่เนี่ยยังยืนยันว่าจะรวบรวมต่ออีกสองชื่อให้ได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง รายงานบอกว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยเห็นว่า สถานการณ์ในพรรคขณะนี้เนี่ยมันอึมครึม ถ้าเกิดยังปล่อยไปเช่นนี้จะยิ่งทำให้มีสสเกรด เอ ของพรรคเนี่ยไหลออกไปอีกก็เลยเห็นพ้องว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จนนี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของการเคลื่อนขบวนการในครั้งนี้นะครับและก่อนหน้านี้ก็มีการพูดคุยกับสสและก็อดีตสสที่มีแนวโน้ม ว่าจะลาออกจากพรรคว่าถ้าเกิดเปลี่ยนตัวจุรินทร์ได้เนี่ยจะลาออกได้หรือไม่ อย่างเช่นคุยกับอันวาสาและสสปัตตานี คุยกับสมบูรณ์อุทัยเวียงกุลอดีตสสตรังแต่ในที่สุดเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจคนเหล่านี้ได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสายเกินแก้ไปแล้วนะครับ คุณผู้ฟังที่รักครับทั้งหมดนี่แหละครับมันคือภาพรวมของสถานการณ์ภายในประชาธิปัตย์ หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับเพราะเห็นดูเงียบๆแต่ทำไมถึงมีคลื่นใต้น้ำก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นบุคลิกทางการเมืองของพรรคนี้มากกว่าที่คนในพรรคยังบอกเลยนะครับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยยามศึกร่วมรบครับแต่ยามสงบเราก็มารบกันเองสิครับ เพราะอย่างในยุคที่จุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็เคยเกิดความเคลื่อนไหวทำนองนี้มาแล้ว เมื่อสองปีที่แล้วนะครับซึ่งพบว่าคนที่ร่วมเคลื่อนไหว ปัจจุบันนี้ก็ออกจากประชาธิปัตย์ไปแล้วหลายคนด้วยกันเอาอย่างนี้ครับกรองสถานการณ์บอกว่าสำหรับผลพวงของคลื่นใต้น้ำรอบนี้จะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าให้รอดูตอนเลือกตั้งกันให้ดีๆกันแล้วกันข่าวบอกว่างานนี้เนี่ยอาจจะมีการเช็คบิลแน่นอนครับ